สวัสดีครับ วันนี้ก็เช่นเดิมนะครับ ก็เป็นการแนะนำการใช้ Excel นะครับ เป็นการประยุกต์ใช้เกี่ยวกับการสร้าง Program ควบคุม stock อย่างง่ายด้วย Excel ซึ่งใน part ที่ 12 เนี่ยจะมี 7 ตอนด้วยกันนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็เป็นตอนที่ 4 นะครับ ซึ่งจากตอนที่แล้วเนี่ยเราได้สร้าง user form นะครับมา 3 ตัว ก็คือตัวนี้ก็คือ main menu แล้วก็ receive แล้วก็ withdraw นะครับ ก็คือ receive ก็คือเมนูรับสินค้า withdraw ก็คือจ่ายนะครับ ส่วนทีนี้คลิปนี้นะครับตอนที่ 4 เนี่ยเราจะออกแบบให้ตัววงกลมนะครับช่อง receive ช่อง withdraw ช่อง inventory และช่อง logout เนี่ยให้มันสามารถใช้งานได้นะครับนี่ก็เป็นกรอบของคลิปชุดนี้นะครับ หน้าตาที่จะทำก็คือตัวนี้นะครับ เข้า Program นะครับ แล้วก็ logout นะครับ เข้า Program แล้วก็กด receive นะครับ จะปรากฏช่องมี sheet in ออกมานะครับ แล้วก็มี pop up ของ receive ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรากากบาทออกนะครับ ไปที่ช่อง Program เหมือนเดิมนะครับ เข้า Program แล้วกดช่อง withdraw ตัวนี้นะครับ จะมี pop up ของ withdraw ขึ้นมา แล้วก็จะมีตัวชีตของ out ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ชีต Program เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ inventory นะครับ ก็จะมีตารางของ inventory นะครับชีตปรากฏขึ้นมานะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็เข้า Program นะครับ กด log out นะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็จะให้ทั้ง 4 ปุ่มเนี่ย receive withdraw inventory log out นะครับ ให้มันเรียกตารางที่เราต้องการขึ้นมา แล้วก็จะมีตัวที่เป็นหน้าต่างที่ต้องการออกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับชีตของเราก็จะมี 3 ชีตนะครับ มี in มี out แล้วก็ inventory นะครับ เราก็สร้างชีตขึ้นมาตัวใหม่นะครับ เป็นชีตคำว่า Program นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นว่า Program นะครับ เมื่อเปลี่ยนชื่อเสร็จนะครับ ผมทาชีตนี้เป็นสีขาวนิดนึงนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ไปที่ developer insert แล้วก็จะมี form control ตัวนี้นะครับ เลือก button ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายนะครับ ขนาดปุ่มที่เราต้องการนะครับ จากนั้นก็กดคำว่า new นะครับ มันจะมีตัวนี้มานะครับ ในคำสั่งนี้คือเราคลิก dash ข้างหน้านะครับ เป็นลูกศรตัวนี้จะเป็นการอธิบายคำสั่งของ Program VBA นะครับ ก็ไม่เกี่ยวกับการคำนวณนะครับ เป็นเหมือนการโน้ตให้เราเข้าใจว่าคำสั่งนี้มันคืออะไร อันนี้ก็คือการเปิด Program เมื่อเราพิมพ์คำอธิบายเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้คำสั่งในการบอก Program ก็คือ main menu show จะพิมพ์คำว่า dot นะครับ แล้วก็เขียนว่า show ซึ่ง main menu show เนี่ยก็คือเลือก user form ตัวนี้นะครับ ให้มันแสดงออกมาเมื่อเราคลิกปุ่มตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อย ถือว่าเสร็จนะครับ เราลองปิดตัวมาโครตัวนี้ดูนะครับ แล้วกลับไปที่ไฟล์ Excel นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนไซส์ตัวอักษรให้ใหญ่นิดนึงนะครับ ไปที่ Home แล้วก็คลิกตัวดำนะครับสัก 40 นะครับ ก็จะได้ตัวอักษรขนาดใหญ่มา เราลองคลิกปุ่มตัวนี้ว่ามันจะขึ้นอะไรมาให้ คลิกปุ่ม ที่ตัวนี้นะครับอักษรปุ๊บจะแสดงเห็นว่านะครับหน้าต่างเมนูก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ตัวถัดไปที่เราจะทำคือตัว Logout ตัวนี้นะครับ ให้กดปุ่มตัวนี้ปุ๊บให้ตัวเมนูนี้หายนะครับ แล้วก็กลับมาสู่ไฟล์ Excel เข้าโปรแกรมตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองทำดู ก่อนอื่นนะครับก็ไปที่ Developer นะครับ ไปที่ Visual Basic นะครับ ตอนนี้เราก็จะไปที่ Main Menu ของเรานะครับ แล้วเราก็มันจะมี User Form ที่เราสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็คลิก ดับเบิลคลิกไปที่ Logout ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นหัวคำสั่งแล้วก็ตัว end sub ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็อันนี้นะครับเราก็เก็บเครื่องหมายอธิบายนะครับ ก็คือปิดโปรแกรมนะครับ ปิดโปรแกรมเราก็พิมพ์คำสั่งคำว่า unloading main menu นะครับ unload นะครับแล้วก็วรรคแล้วก็คำว่า main menu นะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ ฟอร์มตัวนี้ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวปิดตัวนี้เข้าไปดู เข้าโปรแกรมลองผม logout นะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำปุ่ม receive นะครับ เพื่อเรียกหน้าต่าง receive แล้วก็เรียก ชีตของ in ออกมา ก่อนอื่นนะครับ เราก็ซ่อนตัว in นะครับ hide ให้หมดนะครับ ช่องนี้ เหมือนเดิมนะครับ เราก็ไปที่ developer นะครับ Visual Basic นะครับ ก็ไปที่ main menu นะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปคลิก ดับเบิลคลิกที่ receive นะครับ ก็จะมีชุดคำสั่งตัวนี้ออกมา เราก็จะพิมพ์คำสั่งข้างใน อันนี้ก็คือเรียกหน้าต่าง receive เมื่อเราพิมพ์คำอธิบายเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวเขียนคำสั่งตามผมนี้นะครับ คำสั่งก็จะมี 5 บรรทัดนะครับ บรรทัดแรกก็คือนะครับ ให้ sheet in เนี่ย unhide ออกมาปรากฏขึ้นมานะครับ ก็ไป select ที่ sheet in นะครับ แล้วก็เลือกเซลล์ A1 นะครับ ในช่อง sheet in จากนั้นก็ปิดโปรแกรม main menu นะครับ แล้วก็เรียก หน้าต่าง receive โชว์ออกมานะครับ ก็คือหน้าต่างตัวนี้นะครับ ให้โชว์ออกมานะครับ ก็เขียนโปรแกรมง่ายๆประมาณนี้ก็เสร็จนะครับ ในการเรียก main menu ของตัวนี้ออกมา เดี๋ยวลองปิด Visual VBA นะครับ ก็ลองเข้าโปรแกรมดูนะครับ แล้วกดคำว่า receive จะสังเกตเห็นว่ามี pop up receive ปรากฏขึ้นมา พร้อมกับ sheet in นะครับ ตามคำสั่งที่เราต้องการนะครับ โอเค แล้วก็ปิดตัวนี้ไปนะครับ กลับไปที่ชีตโปรแกรมเหมือนเดิม นะครับ เช่นกันนะครับที่เข้าโปรแกรมเนี่ย sheet withdraw กับ sheet inventory เนี่ยเรายังไม่ได้ทำนะครับ เราก็ copy ช่อง receive นะครับมาแล้วก็เปลี่ยนชื่อคล้ายๆกัน เรามาทำยังไง ลองดูครับ ก็ที่เดิมนะครับ developer Visual Basic ดับเบิลคลิกไปที่ main menu นะครับ แล้วก็ไปช่องที่ withdraw จะสังเกตเห็นว่าตัวคำสั่งแรกตัวนี้นะครับก็คือเป็นของ receive นะครับตัวแต่ถัดมาเนี่ยเป็นปุ่มของ withdraw นะครับ เราก็ copy มาเลยนะครับ copy มาแล้วก็มาวางธรรมดานี่ วางเสร็จนะครับ เราก็เปลี่ยนเรียกหน้าต่างก็เป็นหน้าต่าง withdraw พอพิมพ์คำอธิบายเสร็จนะครับชีตตัวนี้นะครับ เปลี่ยนจาก in ก็เป็น out นะครับ2ตัว นะครับ เป็น out ความหมายเดียวกันนะครับ unload main menu เหมือนกันนะครับ แต่ตัวที่แสดงเนี่ยตัวที่โชว์เราต้องการโชว์หน้าต่าง withdraw นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า withdraw เข้าไปตรงนี้นะครับ เพื่อแสดงหน้าต่าง withdraw ออกมานะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เราปิดกากบาทตัวนี้ออกไปนะครับ ก็ inventory อีกปุ่มหนึ่งนะครับ ก็ดับเบิลคลิกไปที่นี้ นะครับ มันจะมี private sub นะครับ command button 3 คลิกนะครับ ก็เรา copy ของ withdraw มาก็ได้ อันนี้คือการเรียกเมนูของ inventory นะครับ เรียกตาราง inventory นะครับ เมื่อพิมพ์คำอธิบายเสร็จนะครับ เราก็ไปเปลี่ยนจาก out นะครับ ก็เป็น inventory นะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งก็เป็น inventory เช่นกันนะครับ ก็เลือกชีตเลือกเซลล์ A1 นะครับ แล้วก็ unload ปิดโปรแกรม main menu แล้วก็อันนี้ของ inventory ไม่มี หน้าต่างนะครับ เราก็ลบช่องนี้ออกนะครับ ก็แสดงแค่ตารางที่เป็นชีตของ inventory อย่างเดียว อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วเราปิด VBA ไปเลยนะครับ ปิดไว้ให้หมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมซ่อนชีต in นิดนึงนะครับ หายไปนะครับ เราลองมาใช้ดูนะครับที่เราเขียนตะกี้นะครับ เข้าโปรแกรม นะครับ log out สามารถทำได้เข้าโปรแกรมอีกทีนะครับ เรียก receive นะครับ จะมี pop up receive ขึ้นมา พร้อมด้วยนะครับ sheet in ปรากฏขึ้นมานะครับ โอเค กลับไปที่โปรแกรมนะครับ เข้าโปรแกรมนะครับ ไปที่ปุ่ม withdraw นะครับ ก็มี pop up ของ withdraw ปรากฏขึ้นมา พร้อมกับ sheet out นะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามที่เราเขียนคำสั่งออกมาเดี๋ยวปิดหน้าจอนี้ออกนะครับ ปุ่มสุดท้ายนะครับ เข้าโปรแกรมไปที่ inventory นะครับ inventory sheet นะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมาพร้อมตารางตัวนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปหน้าเราจะทยอยทำให้มันเสร็จนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ